ครับสวัสดีครับ
อ่ะค่ะ เป็นไงคะกับรางวัลนี้
เฮ้ยครับผมก็ ตื่นเต้นทุกๆครั้งที่ได้รางวัลเลยครับ ก็รางวัลนี้จริงๆเป็นของพี่เบิร์ดด้วยครับ แต่ว่านัทเป็นตัวแทนมาช่วยรับด้วยก็เป็นรางวัลสาขาตัวละครยอดนิยมนะครับผมจากซีรีส์ Two Worlds โลกสองใบใจดวงเดียวครับ
อ่า
เอ้น้องคราม
เป็นยังไงกับตัวละครคามที่เราใช้เวลาอยู่กับมันมาถึงหนึ่งปีเลย
โอ้ก็ เอาจริงเป็นครามเป็นตัวละครที่นัดค่อนข้างผูกพันมากๆนะครับ เพราะว่าคือเรามีการใช้เวลาด้วยกันเยอะแล้วก็แบบนัดได้ออกไปผจญภัยธรรมชาติได้ไปเข้าถ้ำอะไรเงี้ยก็เพราะว่าน้องครามด้วยมีโอกาสได้ลองทำหลายๆอย่างเงี้ยครับก็เป็นผลงานที่สนุกมากๆ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่นัดรักมากๆครับ ซึ่งวันนี้พอได้รางวัลนะก็ดีใจมากๆครับ
อืมเป็นไงพูดถึงแบบตอนที่เราอ่านนิยายตอนที่เราได้รับบทคามครั้งแรกเรารู้สึกยังไงบ้าง
อืม ก็ตอนแรกตอนที่อ่านมีความแบบกดดันนิดนึงครับเพราะว่าคือครามเขาเป็นตัวละครที่แบบ มันมีความซับซ้อนอะไรมากมายทั้งในเรื่องของการข้ามโลกไปแล้วก็ในเรื่องของ เรื่องราวในชีวิตที่เขาเจอมันเป็นเรื่องหนักๆทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็มีความกดดันว่าจะทำออกมาได้แบบตามที่ทุกคนคาดหวังไหมอะไรเงี้ยครับซึ่งแต่พอได้ถ่ายได้ถ่ายทำจริงๆได้เวิร์กช็อปมันก็เริ่มสนุกเริ่มแบบว่า มันก็กลายเป็นว่าเราสนุกกับการถ่ายทำเลยครับ แล้วก็ enjoy กับครับ อืม
อ่ะเป็นยังไงบ้างพอแบบโลกมันได้สู่สายตาพอทุกคนได้ชมแล้วน้องนัทอยากแบบขอบคุณแฟนๆยังไงบ้างที่แบบว่าให้ความรักกับตัวละครคามของเรา
โอ้ยครับก็ นัทก็อยากจะขอบคุณแฟนๆ มากๆครับ ที่ตั้งแต่แบบว่า Two Worlds on Air ทุกคนก็จะคอยมาแบบเล่นเทรนกันแบบทุกๆอาทิตย์เลย คอยแบบพูดถึงซีรีส์ของเราจนวันนี้ on air จบไปแล้ว แล้วก็ได้รางวัลตัวละครยอดนิยมกลับมาด้วยครับ อยากจะขอบคุณแฟนๆ มากๆครับ ที่ช่วยกันโหวตจนได้รางวัลนี้ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีแฟนๆ ก็แบบแย่เลย <laughs> แย่เลยจริงๆครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
โอเคค่ะ
อืม วันนี้ ขอบคุณอันนี้ให้ออกสื่อเลยไหมครับ
อ่า
<laughs> พี่แม็กไม่อยู่เลยนะเนี่ย ขอบคุณพี่แม็ก
แต่ว่ามาด้วยนะ
แต่มาด้วยเขาอยู่ในงาน ขอบคุณพี่แม็กนะก็ โหยคือมันมีเรื่องขอบคุณเยอะครับ แต่ก็อยากจะขอบคุณพี่แม็กที่ไม่ว่านะจะอยู่ไหนพี่แม็กก็จะคอยอยู่ด้วยเสมอแบบว่า ไปไหนไปกันอะไรเงี้ยครับแบบลุยไปไหนพี่แม็กก็จะคอยดูแลคอยเป็นพี่คนหนึ่งที่แบบว่า take care เราตลอดนะครับก็ ไม่ว่าจะ เดินทางไปที่ไหนหรือเราจะต้องทำงานอะไรต่อไปในอนาคตก็เชื่อว่าเราสองคนจะสู้ตายแน่นอนครับ
โอเคค่ะขอบคุณมาก
<laughs> นะครับครับ
Welcome to Star Society.